เกียรติศักดิ์ สุระสงคราม เจ้าภาพขอมาเราจัดไม่ขัดใจครับ กำกับการแสดงโดยรุ่งฟ้าบารมี สารเจตนาเสริมคุณค่าศิลปะไทย หันเหพวงมาลัยใจไขกุญแจดวงตา เข้าสู่ความบันเทิงด้านหน้าเวทีกับบารมีโชว์ เราเป็นลิเกที่ยังไม่โด่งไม่ดังครับ แต่เราตั้งใจแสดง ขอเพียงแม่แม่เปิดประตูหัวใจ ฉากแรกประเดิมเริ่มแสดงพบกับเสาหลักแห่งบ้านบารมี คุณพ่อศักดิ์ชัยบารมี รับบทบาทเป็นพญาปาวิระ ติดตามไปด้วยเราร้ายยอดยุทธอยู่ยั่งยืนเงินดวงชนะชัย ว่องสวรรค์และพิศักดินาครับ
พญา ปาวิระ ใจทรหดผมมีแม่บทจอมบุกเนื้อ ทุกคนทั้งยุค มันต้องขยาด ผมมี อำนาจโตเคือง ทุกหัวมุมเมืองมันย่อมรู้สัญชาติไอ้งู แมวเศร้า หากเล็บสะกิดกันในพิษงูเห่า มันจะ ซบเซา สิ้นเสือง
มันถึงเวลาท่านพ่อปาวีระ ที่ท่านนั้นจะเป็นเจ้า ไม่เปิดเพียงดินแต่จะกินดวงดาวถึงเวลาเราสร้างเรื่อง
ตามรอยคอยลุ้นหนุนหลัง สิ่งที่เราหวั่นกันเอาไว้ ไม่เคยจะขัดคำไขไม่ต้องบรรยายสร้างเรื่อง
เสียง ปรากฏเก่งกล้า ท่านี่ไม่มีใครหมาย ที่จะมา พระเชิญหน้าสืบเนือง
ปาเวีย ใจทอหด จะสู้ ให้หมด ทั้งเมือง
ช่วงนี้นะครับศิลปินของเราลงไปทำบุญ
ท่านพ่อ
ร่วมด้วยช่วยกับทางวัดนะครับ
ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเป็นใหญ่สักที
ถูกต้องแล้วบุรพาลูกพ่อ ในยามนี้ แม้ เรานี้อยู่เป็นเมืองของเมืองใด พ่อก็อยากให้ลูกเป็นใหญ่ในเบื้องหน้า นรสิงห์สงครามซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งเมืองด่านถ้าวันนี้เรามีโอกาส พ่อหมายที่จะกบฏ ยึดเมืองด่านให้กับเจ้าเป็นผู้ครอบครอง
คนของเราได้เตรียมพร้อมไว้หมดแล้วท่านพ่อ
ใช่
ไอ้องค์กษัตริย์นรสิงห์ มันก็เป็นเพียงแค่หุ่นเชิด
ถูกต้อง
กำจัดมันทิ้งจากเมืองด่านยึดอำนาจเสียเองตัดขาดจากวังหลวง
ถ้าฉะนั้นวันนี้ จะขึ้นเฝ้าหน้าท้องพระโรงเมืองด่านถ้ามีโอกาสกบฏฆ่าไอ้นรสิงห์มันซะ
เตรียมคนให้พร้อมเข้าตามพ่อกูสั่งไป
รับทราบ
ไป
บูรพาและพญากาวิระคิดการใหญ่ จะโค่นอำนาจขององค์นรสิงห์ ผู้ชมครับฉากนี้ พบกับนางเอกสาวสวยประจำทีมงานครับน้องออยตรีชดาณที่แห่งนี้ นามว่าองค์หญิงประภัสสร ตอนนี้องค์หญิงประภัสสรครับและองค์นรสิงห์ ได้มาปกครองอยู่ณแคว้นเมืองด่าน ติดตามด้วยพระเอกเนื้อหอมเจมส์จอมพลครับ รับบทบาทเป็นขุนพลไกรสอน นี่พระเอกรูปหล่อของบ้านบารมีเรานะครับนี่ ติดตามมาด้วยฟ้าใหม่บารมีครับ สีดาบารมี รัศมีและออนอุมาครับณที่แห่งนี้ถึงเวลานัดพบ หน้าท้องพระโรง
ประภัสสร ธิดาสาว ไร ราคีเขา สุขี ประทับบนแท่นเทียบที่ สมเป็นสตรี ตัวย
ในนามไกลสอน ใจกล้า อยู่กับ ราชา รับใช้ อยู่ในทำเนียบ ระเบียบวินัย ไม่เคยเลวไหล ตามสั่ง
ทุกคนรู้จัก มียศศักดิ์ขุนพล การศึก ก็พล เคยผ่าน เป็นผู้เก่งกา รับราชการ โดยไม่มีวัน เว้นว่า รับใช้ ราชา ทรงชัย เรารัก ด้วยใจ ไม่จาง
ถวายบังคมพระยาค่ะพระองค์
รัศมีออนลงมารับรางวัลด้วยครับ
เจริญสุขนะจ้า
ถวายพระองค์
เหล่าทหารคู่พระไทยของเจ้าพี่นรสิงห์
พระเจ้าค่ะ
หญิงเองประภัสสรขอบน้ำใจพวกเจ้ามาก
ไม่ต้องรับ
ที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหลกับเจ้าพี่นรสิงห์ณเมืองหน้าด่านแห่งนี้
องค์หญิง ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะมีเสียงเหนือเสือใต้ หรือข้าศึกเข้ามา ไม่ต้องหวั่นพระทัยไปนะพระเจ้าค่ะ
ข้าเชื่อในฝีมือของพวกเจ้า อีกไม่กี่เพลาข้างหน้าก็คงจะได้เวลาที่เจ้าพี่นรสิงห์ออกมาว่าขานการเมือง
ทุกคนโปรดอยู่ในความสงบบัดนี้ ราชบุตรนรสิงห์เสด็จแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับพระเอกผู้นำทีมงานผู้น้อง พระเอกกฤษดาบารมี นี่คือต้นตำรับแม่ไม้ลิเกไทยครับ ณที่แห่งนี้คือ ท้องพระโรงขององค์นรสิงห์ นี่คือเมืองลูกหลวงครับ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ผู้มีอำนาจในมาตรของผู้นำนามว่าองค์นรสิงห์
สืบชื่อสาย มาลายพอสอ มีนาม วัดน รสิงห์ ประทับอาจอ่อน มีหมอนอิง เพียบพร้อมใหญ่ยิ่ง ทุกอย่าง พระเป็นแสงเทียน สเทียนสถิต ประดุจเข็มทิศ นำทาง
เป็นเวลาเดียวกับที่ บูรพาและพญาปาวิระ ขึ้นเฝ้าพระองค์นรสิงห์
ขอให้เสด็จพี่ทรงพระเจริญเพคะ
เจริญสุขเถิด
ทรงพระเจริญพระเจ้าองค์ท่านนรสิงห์
ถวายพระองค์พระเจ้าข้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ
ครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่ส่งมอบมาถึงด้านหน้าเวทีให้กับพระเอกผู้นำของเราครับกฤษดาบารมี
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณด้อมพี่เกียวมากนะครับ
ครับขอบคุณแม่แม่พี่พี่แฟนคลับ เอฟ ซี ชาวสระบุรีด้วยครับ
ขอบคุณครับหน้าบ้านพี่เมฆด้วยนะครับขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามมาจากทุกสถานที่นะครับค่ำคืนนี้ก็ รับชมให้จบในท้องเรื่องครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน พญาปาวิดา
พระเจ้าค่ะ
บัดนี้ข้าไม่มีคำสั่งให้เจ้ามางอมาเฝ้าเหตุผลกลใดเล่า พาทหารมามากมาย อาวุธครบมือท่านต้องการสิ่งใด
โดยยามนี้ก้าวกระหม่อม พญาปาวีระพร้อมด้วยบุตรชาย ทหารอาวุธครบมือ เพียงอย่างเดียว ขอยึดอำนาจเมืองด่านนี้เป็นผู้ครอบครอง
ไอ้ปาวิดา ไอ้ชาติกบฏ ระวังตัวให้ดีน้องพี่
บอกนรสิงห์ ต้องสิ้นศักดิ์ศรี มึงจะเป็นผีแพ้พ่าย
ไอ้ชาติชั่ว
หากมึงอยู่เฮ้ยว่ากูไม่ใหญ่ กูอยากสบายกับเขาบ้าง
พระผู้ยิ่งใหญ่ อย่าได้เย่อหยิ่งบอกองค์นรสิงห์อย่าสู้
หวัดดี
จะมีแต่ความตายในทุกประตู ใช่เราแกล้งขู่ เกียรติข้า
เงินเดือนยศกูไม่พอยัดจะปะติวัฒน์ชิงวัง
ระวังตัวไว้ด้วยไอ้ชาชั่ว
มึงยอมมันเถอะไอ้นรสิงห์
พญาปาวิลักษ์คิดหาญกล้าก่อกบฏรัฐประหาร
มีโอกาสฆ่ามันซะ
พระท่านพ่อ
โถพญา ป้าวิรัก วันนี้มึงจะ ต้องเดี้ยงเพราะมึงนั้นกล้า มาเสี่ยงกูไม่ขอเรียงคนกล้า ไอ้พวกงูพิษ จิตร้ายที่หมอบอยู่ใต้ บัลลังก์
อ้า
พระเอกระวังตัวให้ดี
วเย้
เจ้าพี่ไม่ต้องห่วงหม่อมฉันเลยค่ะ
นี่คือการรัฐประหารครั้งใหญ่
ระวังตัวให้ดี
วันนี้พญาปาวิระกับบุรพาจะทำรัฐประหารสำเร็จหรือไม่
อย่าห่วงเลยนะ
ถ้าไม่สำเร็จจะกลายเป็นไอ้กบฏทันที
เอาเถอะ นับถือแผ่นดินมานี้
วางอาวุธกันเถอะ
มึงต้องกลับ
หนีไป
มึงต้องข้ามศพกูไปก่อน
ฆ่ามันให้มันใจนะ
อ้า วเย้ แต่ด้วยกองกำลังของ พวกกบฏนั้นมีมากประมาณครับ ทางด้านวังหลวงไม่สามารถจะต้านศึกนี้ไว้ได้ อ้าวเย้ องค์นรสิงห์จะต้านทัพไว้ไหวหรือไม่ มาดูกันครับพี่น้อง อ้าวเย้
พวกนรสิงห์ พระองค์ท่านคุณเลยอย่างไม่ท่าน
เสด็จพี่
ทหารทุกคนรับคำสั่งข้าราชบุตรจงพาตัวน้องสาวข้าเข้าสู่วังหลวงทางนี้ข้าจัดการเองไม่ต้องห่วงข้าไปเราไม่ทราบพระองค์ท่าน
ไม่ เจ้าพี่ เจ้าพี่ของเสด็จพี่
เฮ้ย
องค์นรสิงห์สั่งให้ประพัดสอน
มึงยอมเถอะ
หนีเอาตัวรอดครับ
ไอ้นรสิงห์
เข้ามา
เฮ้ย และแล้วองค์นรสิงห์ก็ถูกจับตัวได
ใจเย็นนะพ่อ
้
บูรพาลูกพ่อ
ครับท่านพ่อ
จงเร่งจับตัวของนรสิงห์ไปขังคุกเอาไว้ เจ็ดวันถ้ามันไม่ยอมมอบแผ่นดินให้กับเราพร้อมด้วยพระแสงพ่อจะฆ่ามันด้วยมือของพ่อเอง
ครับท่านพ่อเฮ้ยมึงสองคน ไปดักหน้าองค์หญิงประภัสสรอย่าให้องค์หญิงข้ามทางไปสู่วังหลวงไป ไป
วันนี้มึงจำกูได้ กูคือผู้แพ้แต่มึงไม่ฆ่ากูสักวันหนึ่งมึงจะเสียใจ
บัดนี้ พวกก่อกบฏได้ทำสำเร็จแล้วครึ่งทาง
ยอมหวังรองใจเป็นเมียของข้าดีกว่า แต่เราต้องการในตัวเจ้า ไหม
อ้าวเย้ องค์หญิงประภัสสรจะเอาชีวิตรอดหรือไม่ ขอพักทางนี้ไว้สักครู่ครับพี่น้อง จากนี้พบกับผู้นำทีมงานผู้พี่ คู่เพื่อนซีเพื่อนสนครับ พระเอกรุ่งฟ้าบารมีและน้องนุ่นแน่ชนกเพชรวิเชียร ขอเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดต้อนรับเขาหน่อยครับ